โอ้ นายเอากระดูกมาประกอบให้เป็นตัวได้ไหมอะดอนนี่
ดอนนี่ทำได้ โดยใช้ข้อบานพับเหล็กพวกนี้
เออ ดอนนี่ แน่ใจนะว่านี่คือถูกแล้ว
เออไม่ ปฏิบัติการสร้างขึ้นใหม่ และไดโน่ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์
โอ้ทีเร็กซ์ของจริงอะ
มันตัวสูงกว่าฉันเยอะเลยอ่ะ
ต้องไปบอกพ่อของฉัน ฮะ
เมื่อไรก็ตามที่ฉันเล่นเพลงก็ร็อกฉันใช้หัวใจและจิตวิญญาณเสมอ
หวัดดีฮะพ่อ พ่อเดาไม่ถูกแน่ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่ใช่ เราเจอ ฮะนั่นเสียงอะไรอะ ฮะ ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ฮะ
เป็นไปไม่ได้แน่เลย เจ้าไดโน่ของเรามีชีวิตเหรอ
เราต้องหยุดมันก่อนที่มันจะเข้าไปในเมืองอะ
อ่าฮะ แม่เหล็กนั่นดูเจ้าไดโน่นี่เอง
เราต้องหยุดรถบรรทุกคันนั้น
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเองเลสปีด
เพลงคลาสสิกในยุคแปดสิบที่มันมันจังเลย ฮ่าฮ่า วู้ดีจังเลย อาจจะปั๊มน้ำมันแล้ว เตรียมโยกกันเลย วู้สำเร็จน้ำมันเต็มถังแล้วไปต่อได้เลย
เฮ้ยรถบรรทุกมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังคุณ
ออกเดินทางอ้อเจ็ดพร้อมปฏิบัติการรับมอบงานออกไปลุยบิน ขึ้นไป เขาฉันบินได้ว่องไวไปส่งของให้กับใครจะคือเครื่องบินที่เขาเรียกมา จะคือ